พระเจ้าอโศกมหาราช จับพระสึกหกหมื่นกว่ารูปเพื่อดำรงรักษาไว้ซึ่งพระธรรมวินัย โดยครั้งหนึ่งในอดีต พระเจ้าอโศกมหาราชทรงร่วมปฏิรูปพระศาสนา จับสึกพระอลัชชี ผู้ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลส สั่งสมของความมัวเมา ในลาภสักการะ เหลวไหลในเกียรติ ห่อเหิมและเพลิดเพลินในโลกียวัตถุ จากนั้นพระองค์ก็ทรงเป็นศาสนูปถัมภ์ในการสังคายนาและส่งสมณทูตไปประกาศพระพุทธศาสนา โดยพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งราชวงศ์โมริยะ กษัตริย์ผู้ปกครองดินแดนอินเดีย ในช่วงปีพ.ศ. สองร้อยเจ็ดสิบหก ถึงพ.ศ. สามร้อยสิบสอง พระองค์ทรงมีพระทัยเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ได้ทรงทำนุบำรุงพระศาสนา เช่น ทรงสร้างวัด วิหาร พระสถูป พระเจดีย์ และหลักศิลาจารึกเป็นต้น พระองค์ได้บำรุงพระภิกษุสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่ คืออาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค โดยการที่พระองค์ทรงทำนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์เช่นนี้ ก็เพื่อที่จะให้พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาได้รับความสะดวก มีโอกาสบำเพ็ญสมณธรรมได้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลในการแสวงหาปัจจัยสี่ แทนที่จะเป็นเช่นนั้น แต่กลับปรากฏว่ามีพวกนักบวชนอกศาสนาเป็นจำนวนมาก ปลอมมาบวชในพระพุทธศาสนา เพราะเห็นแก่ลาภสักการะ เมื่อบวชแล้วก็สั่งสอนลัทธิศาสนาเก่าของตน โดยอ้างว่าเป็นคำสอนของพุทธศาสนา ได้แสดงลัทธิธรรมให้ผิดคลองพระพุทธบัญญัติ กระทำให้สังฆมณฑลยุ่งเหยิงแต่ความสามัคคี ด้วยสัจธรรมปฏิรูป โดยข้อนี้ทำให้พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ พระผู้ทรงอภิญญาฌานสมาบัติในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความแตกฉานในพระไตรปิฎก เกิดความละอาใจต่อการประพฤติปฏิบัติของเหล่าภิกษุอลัชชีที่ปลอมบวชทั้งหลาย ท่านจึงได้ปลีกตัวไปอยู่ที่ถ้ำอุตโตตังคบรรพตเจริญวิเวกสมาบัติอยู่ที่นั้นอย่างเงียบๆเป็นเวลาเจ็ดปี และมอบภารกิจคณะสงฆ์ให้พระมหินทะเถระดูแลแทนท่าน โดยในสมัยนั้นจำนวนพระอลัชชีมีมากกว่าพระภิกษุสงฆ์แท้ๆ จึงทำให้ต้องหยุดการทำอุโบสถสังฆกรรมถึงเจ็ดปี เพราะเหตุที่พระสงฆ์ ผู้มีศีลบริสุทธิ์ ไม่ยอมร่วมกับพระอลัชชีเหล่านั้น จึงทำให้พระเจ้าอโศกมหาราช ไม่สบายพระฤทัยในการแตกแยกกันของพระสงฆ์ พระองค์ทรงปวารณาจะให้พระสงฆ์เหล่านั้นสามัคคีกัน จึงได้ตรัสสั่งให้อำมาตย์ หาทางสามัคคี ฝ่ายอำมาตย์ฟังพระดำรัสไม่ชัดแจ้ง สำคัญผิดในหน้าที่ จึงได้ทำความผิดอันร้ายแรง คือได้บังคับให้พระภิกษุผู้มีศีลที่บริสุทธิ์ ทำอุโบสถร่วมกับพระอลัชชี พระภิกษุผู้มีศีลบริสุทธิ์ ต่างปฏิเสธที่จะร่วมอุโบสถสังฆกรรม อำมาตย์จึงได้ตัดศีรษะเสียหลายองค์ เมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชทรงทราบข่าวนี้ พระองค์ทรงตกพระทัยเป็นอย่างยิ่ง จึงเสด็จไปขอขมาโทษ ต่อพระภิกษุที่อาราม และได้ตรัสถามพระภิกษุสงฆ์ว่าการที่อำมาตย์ได้ทำความผิดเช่นนี้ ความผิดจะตกมาถึงพระองค์หรือไม่ พระสงฆ์ถวายคำตอบไม่ตรงกัน บ้างก็ว่าความผิดจะตกมาถึงพระองค์ด้วย เพราะอำมาตย์ทำตามคำสั่ง แต่บางองค์ก็ตอบว่าไม่ถึงพระองค์เพราะไม่มีเจตนา คำวิสัชนาที่ขัดแย้งกันนี้ทำให้พระเจ้าอโศกมหาราช กระวนกระวายพระทัยยิ่งนัก ทรงปรารถนาที่จะให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ผู้มีความสามารถ และแตกฉานในพระธรรมวินัย ถวายคำวิสัชนาอย่างชัดแจ้ง จึงได้ตรัสถามถึง พระภิกษุเหล่านั้นก็ได้ตรัสตอบว่ามีแต่ พระโมคคัลลีบุตรติสสเถระรูปเดียวเท่านั้น ที่อาจจะแก้ความสงสัยได้ โดยพระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อพระองค์ทรงสดับแล้ว จึงได้ส่งสารไปอาราธนาพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระให้ท่านเดินทางมายังเมืองปตลีบุตร แต่ไม่สำเร็จ เพราะพระเถระไม่ยอมเดินทางมาตามคำอาราธนา พระเจ้าอโศกมหาราชก็ทรงไม่หมดความพยายาม จึงได้รับสั่งให้พนักงานออกเดินทางโดยทางเรือรบ โดยท่านได้ทำตามคำแนะนำ ของพระติสสเถระผู้เป็นพระอาจารย์ของพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระ โดยในที่สุดพระเถระก็ยอมมา และในวันที่ท่านเดินทางมาถึงนั้น พระเจ้าอโศกมหาราชได้เสด็จไปรับพระเถระด้วยพระองค์เอง ได้เสด็จลุยน้ำไปถึงพระชานุหรือเข่า แล้วยื่นพระกันให้พระเถระจับ แล้วตรัสว่า ขอพระคุณท่านจงสงเคราะห์ข้าพเจ้าเถิด แล้วได้นำท่านไปสู่อุทยาน ได้ทรงแสดงความเคารพต่อพระเถระอย่างสูง และได้ตรัสถามพระเถระว่า การที่อำมาตย์ได้ตัดศีรษะของพระภิกษุนั้นจะเป็นบาปกรรมตกถึงตนหรือไม่ พระเถระได้ตอบว่า มหาบพิตรจะเป็นบาปได้ก็ต่อเมื่อพระองค์ทรงมีเจตนาที่จะฆ่าเท่านั้น ด้วยคำวิสัชนาของพระเถระนั้น ทำให้พระเจ้าอโศกมหาราชทรงพอพระทัยมาก ฝ่ายพระอลัชชีผู้ปลอมบวชในพุทธศาสนานั้น ก็ยังพยายามที่จะประกอบมิจฉาชีพอยู่ต่อไป พระเหล่านั้นได้มัวเมาหลงไหลในลาภสักการะ ไม่พอใจในการปฏิบัติธรรม อาศัยผ้าเหลืองเลี้ยงชีพ ประพฤติผิดธรรมวินัย ไม่สำรวมระวัง ในศีลาจารวัตร เที่ยวอวดอ้างคุณสมบัติโดยอาการต่างๆ เพื่อหลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อ เพื่อให้ลาภสักการะเข้าตัว เพราะเหตุนี้จึงทำให้พระสัจธรรมอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องด่างพร้อยไปด้วย ความอลเวงนี้ได้เกิดขึ้นในวงการของพุทธศาสนาทั่วไป ลาภสักการะมีอำนาจเหนืออุดมคติของผู้ให้แก่ได้ แม้กระทั่งผู้ทรงยศเป็นพระภิกษุห่มเหลืองก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของมัน ที่จริงผู้มีลาภคือผู้มีบุญ แต่มัวเมาในลาภคือสั่งสมบาป การที่พระได้ของมามากๆจากประชาชนที่บริจาคด้วยศรัทธานั้น นับว่าเป็นการดีไม่มีผิด แต่การที่พระสั่งสมของมัวเมาในลาภ เหลวไหลในเกียรติ ห่อเหิมและเพลิดเพลินในโลกียวัตถุ จนลืมหน้าที่ของตนนั้น นับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นอย่างยิ่ง โดยในปีพ.ศ. สองพันแปดร้อยเจ็ด พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระได้ถวายเทศนาแก่พระเจ้าอโศกมหาราช จนพระองค์ทรงมีความเลื่อมใสและซาบซึ้งในหลักธรรมอันบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์ ได้ประทับอยู่ในอุทยานนับเป็นเวลาเจ็ดวัน เพื่อชำระพระศาสนาให้บริสุทธิ์จากเดรัจฉีที่เข้ามาปลอมบวช โดยในวันที่เจ็ด พระองค์ได้ประกาศบอกนัดให้พระภิกษุที่อยู่ในชมพูทวีปทั้งสิ้น ให้มาประชุมที่อโศการาม เพื่อชำระความบริสุทธิ์ของตน ภายในเจ็ดวันนั้น พระองค์ทรงประทับนั่งในม่าน กับพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระ ได้สั่งให้ภิกษุผู้สังกัดอยู่ในนิกายนั้นๆ นั่งรวมกันเป็นนิกายนิกาย แล้วตรัสถามให้ภิกษุเหล่านั้นอธิบายคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งพระสงฆ์เหล่านั้นได้อธิบายผิดไปตามลัทธิของตน พระเจ้าอโศกมหาราชจึงได้ตรัสให้สึกพระลัชชีเหล่านั้นทั้งหมด ซึ่งมีมากเป็นจำนวนถึง หกหมื่น รูป ครั้นกำจัดพระภิกษุพวกอลัชชี ให้หมดไปจากพุทธศาสนาแล้ว พระโมคคัลลีบุตรติสสเถระจึงได้จัดให้มีการกระทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่สามขึ้น ณ อโศการาม เมืองปาตลีบุตร โดยได้รับราชนูปถัมภ์จากพระเจ้าอโศกมหาราชอย่างเต็มที่ จนทำให้พระศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองต่อมาอย่างเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้